บ้านเราลำบาก นี่แม่คงซื้อกับข้าวมาได้แค่นี้ สงสัย ตังค์จะเหลือน้อยอะ งั้น กับข้าวเหลือแค่นี้เราเอายังไงกันเดียแนน งั้นเอางี้ไหม เรากินแต่น้ำ แล้วที่เหลือพวกเนื้อเนี่ย เก็บไว้ให้แม่กับแม็กมันกิน
ได้จ้ะ ฉันกินแค่น้ำกับข้าวอ่ะก็น่าจะอิ่มแล้ว
พี่ตักให้นะ สองช้อนพอไหม
พอจ้ะ
โอเค อันนี้ไว้แม่ไหม
บ้านเรานี่ทำงานคนละเวลากันเลยนะจ๊ะ ฉันกับพี่ออกไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับมาก็เย็น ส่วนแม็กน้องชายพี่ก็ออกไปวิ่งส่งอาหารตอนคืนกลับมาก็เช้าแล้ว ส่วนแม่ก็ออกไปขายพวงมาลัยตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับมาก็บ่ายเลย
บ้านเราเนี่ย นอกจากจะไม่ค่อยมีเงินแล้วเนี่ย ยังไม่มีเวลามากินข้าวร่วมกันอีกเนาะ อดทนหน่อยนะแนน เดี๋ยวถ้าเรามีเงินมากขึ้น กับข้าวบ้านเราก็คงจะดีมากกว่านี้ ทุกๆคนในบ้านก็คงจะได้กินดีมากกว่านี้
ฉันเข้าใจจ้ะพี่ แค่มีข้าวให้ฉันกิน มีแรงให้ฉันทำงานอะแค่เนี้ยฉันก็พอแล้ว กินข้าวดีกว่าจ้ะ หืม น้ำพะโล้กับข้าวก็อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย
เฮ้ย อืม เฮ้ยหิวจังเลย อืม อืม ไหน มีอะไรให้กินบ้างนะ พะโล้เหรอ เฮ้ย เอ แต่ถ้าเรากินไข่กับหมูไปเนี่ย แม่กลับมาจากขายพวงมาลัยน่าจะหิวแน่เลย งั้น กินแค่น้ำอย่างเดียวก็แล้วกัน อืม อืม แค่นี้ก็น่าจะอิ่มแล้วแหละ ไว้เดี๋ยวตื่นมาค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน อืม เอาไปเก็บให้แม่ก่อนดีกว่า อันนี้เหลือไข่กับหมูเอาไว้ให้แม่ เผื่อแม่จะกลับมากิน
ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนาะข้างนอก อ้าว แม็กกลับมาแล้วเหรอ โอ้ย มีอะไรกินมั่งเนาะวันนี้อืม อ้าว ไข่เหลือตั้งลูกหนึ่ง แสดงว่าไม่มีใครกินอะไรเลย ไม่รู้จักรักตัวเองบ้างเลยทำแต่งานเนี่ย ไม่เป็นไร เรากินน้ำก็ได้ มีไข่ลูกหนึ่งกับชิ้นหมูเนี่ย เอาไว้ให้แนนกับเชวินกินกลับมาคงจะหิวข้าวแย่เลย เอาน้ำราดข้าวเนี่ยก็อร่อยแล้ว อืม
เอ้า แนน เสื้อแม็กอยู่ แม็กไม่ได้ออกไปทำงานเหรอ เอ๊ะหรือว่า กลับมาตอนเช้าแล้วไม่ไหว ก็เลยไม่ได้ไปทำงานนอนอยู่มั้ง
พี่ รองเท้าแม่ก็อยู่นะ แม่ก็น่าจะนอนพักแน่เลยอะ
งั้นแสดงว่าอยู่ทั้งสองคนเลยนะเนี่ยดีเหมือนกันนะ ไม่มีเวลาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้มานานแล้วจะได้กินข้าวพร้อมกันวันนี้ซื้อกับข้าวมาด้วย
พี่ ไข่พะโล้เมื่อเช้าที่เรากินแต่น้ำอ่ะ ยังเหลือไข่กับเนื้ออยู่เลยนะ
เอ๊ะ เหลือไข่กับเนื้อ หรือว่าสองคนนั้นเขายังไม่ได้กินข้าว
ผมกินแล้วนะพี่
อ่ะแม็ก
ผมกินแล้วแต่ผมมากินไปแค่น้ำ
ทำไมกินแต่น้ำไม่กินเนื้อไปล่ะ
ก็ไข่กับหมูเนี่ยผมก็เหลือไว้ให้พวกพี่กับแม่กินไง
คิดเหมือนเราสองคนเลย เมื่อเช้าพวกเราสองคนก็กินไปแล้ว แต่ว่าก็เป็นห่วงแกกับแม่ อยากให้ได้กินเนื้อกับไข่ ก็เลยเหลือเนื้อกับไข่ไว้แบบเนี้ย แกก็กินแล้ว พี่ก็กินแล้ว แนนก็กินแล้ว กินแต่น้ำ เหลือไข่กับเนื้อไว้ หรือว่าแม่ยังไม่ได้กินข้าว
ฉันน่ะกินแล้ว ฉันน่ะนะ เป็นห่วงพวกแก ก็เลยเก็บไข่กับหมูชิ้นหนึ่งไว้ให้ ฉันน่ะไปซื้อมาจากร้านโอรานเอง โอราน ป้าเอาพะโล้ถุงหนึ่งนะ
พะโล้เหรอป้า
จ้ะ
มันเหลือนิดเดียวไงไข่ฟองนึงกับเศษหมูเศษเต้าหู้อีกนิดหน่อยอ่ะ มันได้ไม่เต็มถุงนะป้า แต่ถ้าป้าจะเอาเนี่ยฉันคิดป้ายี่สิบบาทก็พอเอาไหมจ๊ะ
เอาจ้ะ ป้ามีเงินอยู่ยี่สิบบาทพอดี ป้าจะซื้อไปให้ลูกๆนะจ๊ะ
ได้จ้ะป้า แหม ป้าเนี่ยน่ารักมากเลยนะซื้อกับข้าวไปให้ลูกกินก่อนไปทำงานทุกวันเลย
ตอนเช้าอ่ะ ชวินกับแนนเข้าไปทำงาน ส่วนคนเล็กน่ะไปทำงานตอนกลางคืนก็จะกลับมาก็ตอนเช้าจะตื่นอีกทีก็เย็นน่ะถึงจะได้มากินข้าว
ป้าซื้อให้ลูกกินแบบนี้เนี่ยแล้วตัวป้าเองล่ะจ๊ะกินอะไร
ป้าก็เอาน้ำแกงที่เหลือนะคะราดข้าวกินเนี่ยมันอร่อยดี
โหป้า ป้าเดินขายพวงมาลัยทั้งวันแบบเนี้ยกินแค่นั้นนั่นจะไปพออะไร เอางี้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวป้าเองฉันไม่คิดเงินป้าหรอก
ขอบใจมากนะโอราน แต่ว่า
ป้าไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก ป้ากินข้าวที่ฉันนี่แหละฉันเลี้ยง ส่วนค่าพะโล้เนี่ยฉันก็ไม่คิดเงินเหมือนกันจ้ะ
อ้าว นี่สรุปว่าทุกคนคือเกรงใจกันหมด ก็เลยไม่มีใครกินเหรอครับ
นี่คือพะโล้ถ้วยเกรงใจเหรอเนี่ยต่างคนก็ต่างเก็บไว้ให้คนอื่นกินแล้วก็กินแต่น้ำเนี่ย
นั่นน่ะสิครอบครัวพวกเราอ่ะมีแต่นึกถึงซึ่งกันและกันนะถึงกับข้าวจะมีน้อยแต่พวกเราอ่ะก็แบ่งกันกินเนาะ
<laughs> เออแม่ครับ ผมมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับ ที่แคมป์คนงานของเราสองคนนะครับ ตอนนี้มีนายทุนเข้ามาลงทุนใหม่ แล้วก็จะมีงานยักษ์ด้วยนะครับ เราสองคนเนี่ยจะมีงานยาวเลย แล้วเขาจะเพิ่มค่าแรงให้เราสองคนด้วยนะครับ
แม่ก็มีข่าวดี ลูกค้าสั่งพวงมาลัยให้ส่งวันละสองร้อยพวงแน่
โอ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะฉันเองเนี่ยก็วิ่งงานได้ตามยอดแล้วงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยส่งพวงมาลัยให้แม่เอง
้ เอ้ย งั้นก็ดีเลย ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้ไปอ่ะเราอาจจะไม่ต้องมานั่งกินพะโล้ถ้วยเกรงใจแล้ว เราอาจจะมีกินมากกว่าเดิม
และต่อไปนี้เนี่ยเราจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็กินกับข้าวได้หลายๆอย่างอีกด้วย
เฮ้ยซ้อมกินหลายๆอย่างวันนี้เลยไหม
เออ
เฮ้ยงั้นไปกินข้าวกัน
เข้ามาแล้วลูกมา